กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A L O TEST นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาหารการกินนะครับนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ หรือว่า เพื่อนๆนะครับที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไม่เคยเข้าไปสัมผัสชีวิตข้างในเนี่ยก็จะไม่รู้นะครับว่าวิธีการกินความเป็นอยู่ของ นักโทษในเรือนจำเนี่ยเขากินเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับนะ อาหารการกินนะครับนะ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับนะที่คอมเมนต์มานะครับ รู้สึกว่าห่วงนะครับ สามีห่วงลูกนะห่วงแฟนนะครับ ห่วงญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ที่เขาไปติดอยู่ในเรือนจำนะครับ กลัวเขากินอดอดอยากอยากอาหารการกินเป็นยังไงนะครับ ที่เขาเคยพูดว่าผัดผักสิบไร่โครงไก่หนึ่งตัวนะครับ กินแต่เศษเนื้อเศษอาหารนะครับ กินแต่ปลานะครับ เน่ากินแต่ ผักนะครับนะต้นแก่ๆจริงไหมหรือไม่จริงยังไงเรามาฟังกันวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอาหารการกินเนี่ยผมจะแบ่งอาหารออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คืออาหารที่ทางเรือนจำจัดไว้ให้กับอาหารที่เราซื้อกินเองนะครับนะสำหรับอาหารที่เรือนจำจัดไว้ให้เนี่ยครับนะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องงบประมาณก่อนนะครับนะ งบประมาณนะครับ ห้าสิบสองบาทต่อคนต่อวันนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ รัฐบาลเนี่ยนะครับเขามีงบประมาณให้นะครับนะกรมราชทัณฑ์นะครับนะมากระจายให้กับเรือนจำต่างๆนะครับ ตามจำนวนของผู้ต้องขังนะครับนะหรือว่านักโทษนั่นเองนะครับนะ คนหนึ่งเนี่ยนะครับจะได้ค่าอาหารห้าสิบสองบาทต่อวัน นะครับพูดง่ายๆพูดให้เข้าใจนะครับ นั่นก็คือเอาห้าสิบสองบาทหารด้วยสามนะครับ เพราะว่านักโทษคนหนึ่งกินอาหารสามมื้อนะครับ คุณก็จะได้ประมาณสิบเจ็ดบาท นะสิบเจ็ดบาทกับนิดๆนะครับสิบเจ็ดบาทสามสิบสตางค์ประมาณนี้นะครับนะ ตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทต่อมื้อนะครับ คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรากำเงินสิบเจ็ดบาทเนี่ยไปซื้ออาหารมื้อหนึ่งเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างครับนะกะเพราราดข้าวที่ขายถูกที่สุดในตอนนี้เลยนะนะครับ ยี่สิบบาทนะเอาแบบร้านค้าทั่วๆไปตามตลาดนัดตามข้างนอกเนี่ยนะครับยี่สิบบาทเนี่ยคือแบบกะเพราที่เขาห่อกระดาษนะครับหรือว่า ข้าวเหนียวไก่นะข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยตอนเช้าเนี่ย นะ อย่างทั่วๆไปเลยยี่สิบบาทนะครับสิบเจ็ดบาทนี่ซื้อไม่ได้นะครับนะนอกจากว่ามันจะเป็นแบบร้านที่เขาขายแบบว่าถูกๆหน่อยนะครับนะห่อละสิบบาทห่อละสิบห้าบาทแต่ถามว่าอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มนะห่อนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาแบบปกติเลยนะครับเป็นราคาแบบปกติร้านอาหารตามสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละสามสิบบาทสามสิบห้าบาทนะกะเพรา นะครับอาหารตามสั่งอาหารกล่องเนี่ยอย่างน้อยๆก็สามห้าสี่สิบ ดังนั้นนะครับเงินสิบเจ็ดบาทเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ทีนี้ในเรือนจำนะครับหรือว่า นะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็มีวิธีการจัดการอาหารนะครับให้กับนักโทษทุกคนได้กินอิ่มนะครับผมเน้นเลยว่าได้กินอิ่มแน่นอนนะครับแต่คุณภาพอาหารก็ตามราคาแหละครับสิบเจ็ดบาทนะครับนะ ลักษณะของเนื้อสัตว์หรือว่าโปรตีนนะครับเนื้อหมูก็จะเป็นเนื้อหมูสามชั้นหนาๆหน่อยนะครับหนังก็จะหนาๆหน่อยผักก็อาจจะมีส่วนที่เป็นผักแก่ใบแก่ปนมาบ้างนะครับนะหรือปลาทูนะครับนะ ไก่นะครับก็จะเป็นพวกโครงไก่ปลาทูก็จะเป็นปลาทูสดที่ไม่ได้สดมากนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราซื้อของดีเฮ้ยหมูต้องเป็นหมูสันคอนะครับไก่ต้องเป็นแบบไก่ เนื้อล้วนนะครับหรือว่าปลาทูต้องเป็นปลาทูสดนะครับนะใหม่ๆเลยนะครับมันไม่ได้หรอกครับราคานี้นะครับนะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาได้งบประมาณมาเท่าไหร่นะครับถ้าเมื่อไหร่กรมราชทัณฑ์บอกว่าเอ้ยได้งบประมาณมาหัวหนึ่งนะครับสองร้อยบาทแล้วมาจัดอาหารแบบนี้ให้กินนะครับอันนี้เราค่อยไปตำหนิเขานะครับแต่เขาได้งบมาจำกัดนะครับกับสิ่งที่เขาจัดให้นักโทษเนี่ยผมมองว่ามันก็สมเหตุสมผลนะนะคุณอย่าลืมว่านักโทษคนหนึ่งเนี่ยกินข้าวนะครับนะแล้วมีแต่นะครับชายฉกรรจ์นะครับนะมีแต่คนโตนะครับไม่ใช่เด็กอนุบาลที่แบบว่ากินทัพพีเดียวนะครับนะบางคนกิน สองสาม ถ้วยนะครับนะข้าวราดแกงข้าวกับแกงเนี่ยนะ หรือว่าพวกอาหารต่างๆนะครับเช่นบางวันเขามีอาหารจานเดียวนะครับพวกผัดซีอิ๊วราดหน้านะครับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าคุณกินอิ่มไหมกินอิ่มแน่นอนครับบางคนนี่เดินกินหลายๆรอบก็ได้นะครับนะอาหารมันจะเหลือนะครับ และที่สำคัญนะครับนะนอกจากอาหารพวก เป็นอาหารคาวแล้วเขายังมีอาหารหวานให้กินด้วยนะครับนะอาหารหวานส่วนมากก็จะเป็นขนมหวานนะครับอาทิตย์ละ สองถึงสาม วันนะครับขนมหวานก็จะเป็นพวกลอดช่องสิงคโปร์นะครับนะต้มถั่วเขียวนะสาคูถั่วดำหรือว่าเป็นข้าวเหนียวถั่วดำถั่วดำล้วนๆก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่ก็คือนะครับสิ่งที่เขา ทำให้กินนะถามว่ามันกินได้ไหมกินได้นะครับแล้วก็กินอิ่มด้วยถามว่าทำไมมันถึงกินอิ่มงบประมาณแค่สิบเจ็ดบาทนะครับมันพอกินไหมเนื่องจากว่ามันจะไปสู่ประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองคืออะไรครับอาหารที่ซื้อกินเอง นะครับนักโทษบางส่วนเนี่ยเขาจะไปซื้ออาหารกินเองดังนั้นนะครับเขาจัดอาหารมาไว้สำหรับสมมุติว่าแดนนี้มีร้อยคนเขาจัดอาหารมาให้อิ่มร้อยคนแต่อย่าลืมว่าจะมี ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่ไปซื้ออาหารกินเอง ดังนั้นกับข้าวก็จะเหลือ แกงก็จะเหลือนะครับนะ ขนมหวานก็จะเหลือดังนั้นนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าสภาพคนที่ออกมาจากเรือนจำเนี่ยนะครับมีแต่คนอ้วนๆต่อให้ไม่มีญาติไปเยี่ยมก็แล้วแต่นะครับนะ ไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีใครส่งเสียก็แล้วแต่นะครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ยในเรือนจำเลี้ยงอดๆอยากๆนะคุณลองดูนะครับนะวันไหนที่เขาปล่อยตัวนักโทษนะคุณลองไปยืนดูหน้าเรือนจำนะครับออกมานี่จากสภาพแบบขี้ยาเข้าไปผอมกระลองเลยนะครับนะเหลือแต่กระดูกออกมานี่ น้ำหนักขึ้นเป็นสิบโลยี่สิบโลนะครับอ้วนบักเลยนะครับทั้งทั้งที่ เราเคยเข้าใจว่าเฮ้ยข้างในเรือนจำอาหารมันอดอดอยากอยากกินผัดผักสิบไร่โครงไก่หนึ่งตัวนะครับต้องทำงานอีกนะครับต้องขึ้นกองงานทำงาน นะครับแต่ทำไมถึงสภาพทุกคนออกมาคือจะมีแต่คนอ้วนๆจะมีแต่คนนะครับน้ำหนักขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าผมบอกว่ามันดีแล้วให้เข้าไปอยู่นะครับแต่ผมหมายถึงว่า ดังมันเป็นเครื่องชี้ชัดนะครับว่า อาหารการกินในเรือนจำเนี่ยต่อให้เป็นกับข้าวหลวงนะครับกับข้าวของเรือนจำนะครับแกงที่เรือนจำทำขึ้นขนมที่เรือนจำทำให้กินทุกคนก็กินอิ่มนะครับแล้วมันจะมีพวกเซฟนะครับนะเซฟกับข้าวไว้ไปกินบนเรือนนอนนะครับนะเวลา ตอนเย็นเนี่ยนะครับแกงเหลือข้าวเหลือนะครับขนมหวานเหลือนะครับเขาก็เทใส่กระติกนะเอาขึ้นไปกินรอบดึกนะครับก็แบ่งกันกินนะครับนะแบ่งกันกินนะมันก็มีวิธีการเอาแอบขึ้นไปนะครับเขาเรียกว่าพวกเซฟข้าวขึ้นไปกินนะครับนะเซฟข้าวใส่กระติกนะครับกระติกน้ำกระติกใหญ่ๆเลยเอาไปเท นะครับ แล้วก็ นะครับได้แกงไปราดนะครับนะกินล้อมวงกันสิบคนสิบห้าคนนะครับก็นั่งกินกันนะครับอร่อยอร่อยก็แบ่งกันกินนะครับ สองสาม วงก็แบ่งๆกันกินไปนะครับนี่คือนะครับเรื่องราวของอาหารที่เรือนจำจัดให้ถึงมันไม่มีคุณภาพที่ดีนะครับนะมากนะฮะหรือว่ามันไม่ได้แบบว่าเลิศหรูอร่อยอร่อยนะครับรสชาติอาหารก็จะเป็นแบบจืดๆจางๆนะครับแต่เราสามารถซื้อพริกซื้อรสดีนะซื้อน้ำปลามาเติมได้นะครับนะหรือว่าเราจะสั่งเป็นน้ำพริกนะครับพวกน้ำพริกตาดงตาแดงนะครับมาเวลาเราเฮ้ยได้แกงนะครับวันนี้ได้ผัดผักอ่าผัดผักกับหมูสามชั้นมาปุ๊บเราเอาน้ำพริกตาแดงคลุกข้าวนะครับนะเหยาะน้ำปลาหน่อยนะพริกตาแดงคลุกข้าวกินกับผัดผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เรากินได้เจริญอาหารนะครับนี่ก็คือ นะครับความเป็นจริงของเรื่องอาหารนะครับ ห้าสิบสองบาทต่อคนต่อวันนะครับนะห้าสิบสองบาทหารสามได้สิบเจ็ดบาทนะครับตามราคาตามคุณภาพนะครับผมมองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับนะแถมบางมื้อมีขนมหวานอาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่นะครับนะทีนี้เรามาพูดถึงอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองก็คืออาหารที่เราซื้อกินเอง นะครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าอุ๊ยแบบนั้นแฟนฉันกินไม่ได้ลูกฉันกินไม่ได้นะแฟนอยู่ข้างนอกเนี่ยกินดีอยู่ดีทำยังไงถึงอยากให้แฟนกินดีอยู่ดีนะเขาติดคุกฉันสงสารนะลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันไม่เคยทำความผิดผิดพลาดครั้งเดียวฉันอยากให้ลูกฉันกินดีอยู่ดี นะแฟนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเรากินดีอยู่ข้างนอกเราอยากให้แฟนกินดีอยู่ดีเราจะทำยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับ ทำง่ายๆเลยครับ คุณแค่ส่งเงินเข้าไป นะครับส่งเงินเข้าไปนะครับ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับคุณจะให้แฟนคุณใช้เดือนละเท่าไหร่เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นห้าเดือนละสองหมื่นก็ว่ากันไปนะครับนะ ไม่อยากให้แฟนทำงานส่งเงินเข้าไปให้แฟนตัดยอดกองงานไม่อยากให้แฟนย้ายแดนก็ส่งเงินตัดยอดย้ายแดนไม่อยากให้แฟน นะครับนะย้ายเรือนจำก็ส่งเงินตัดยอดเรือนจำแล้วก็ให้แฟนอยู่ในเรือนจำที่เราไปเยี่ยมสะดวกไปมาหาสู่สะดวกเสร็จแล้วเราก็นะครับส่งเงินให้เขากิน นะครับทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วส่งเงินให้เขากินเขาจะเอาเงินไปซื้ออาหารที่ไหน ผมบอกเลยนะครับข้างในเนี่ย คุณกินข้างนอกยังไงนะครับข้างในเขามีขายแบบนั้น นะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับนะ ตอนเช้าๆเนี่ยประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะครับพ่อค้าเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาอาหารนะครับนะเขามีคนนำเข้ามานะครับนะอาจจะเป็นจาก กองงานคหกรรมกองงานทำอาหารสอนทำเบเกอรี่สอนทำขนมทำกับข้าวหรือส่วนหนึ่งก็มาจากอะไรครับ จากญาติผู้คุมจากเมียผู้คุมนะครับนะเขาทำกับข้าวขายนะบางคนเนี่ยนะครับก็มีเครือญาตินะอยู่ในตลาดรับขนมมาขายรับแกงมาขายนะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยพ่อค้านะครับเอาแกงมาขายนะครับ แกงมีทุกอย่างนะครับพะแนงเนื้อผัดกะเพราคะน้าหมูกรอบนะครับราดหน้านะครับผัดซีอิ๊วนะครับขนมก็มีทุกอย่างนะครับขนมหวาน แบบไทยๆนะครับทองหยิบทองหยอดฝอนไทยหม้อแกงนะครับข้าวหลงข้าวหลามมีหมดนะครับมีหมดนะ ขนมปังนะครับนะ ไส้มะพงมะพร้าวมีหมดครับไส้ฝอยทงฝอยทองนะครับขนมปังต่างๆนี่คือข้างในเขาขายกันนะครับเหมือนเราไปเดินตลาดตอนเช้ายังไงข้างในก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยแฟนเราอะชอบกินแบบอาหารแบบ ที่เขาไม่ได้ทำขายประจำอย่างเช่นแฟนเราอยากกินก้อยขม อยากกิน ลาบอยากกินก้อยอ่าอยากกินต้มเนื้อ มีขายไหมมีขายครับ แล้วจะสั่งยังไงก็สั่งคนที่เขาเอามาขายนั่นแหละครับนะเฮ้ยพี่พรุ่งนี้ เอา ลาบให้ผมถุงนึงเอาก้อยให้ผมสองถุงข้าวเหนียวสิบบาทข้าวเหนียวยี่สิบบาทนะแล้วก็เอาต้มเนื้อให้ผมถุงนึงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาออเดอร์นี้นะครับนะส่งให้กับคนที่รับอาหารมาขายแล้วมันก็จะมีกระบวนการนำเข้ามานะครับนะเราสั่งได้หมดครับของกินที่ไม่ใช่ของผิดกฎหมายนะเฮ้ยพี่วันนี้วันเกิดผมเอาเค้กสักสองปอนด์ได้ไหมได้ครับ พี่วันนี้ผมอยากกินไก่ทอดเจ้าดังเลยนะครับมาเลี้ยงลูกน้องสักสองชุดได้ไหมได้ครับ นะเราสั่งเขาล่วงหน้าเฮ้ย พรุ่งนี้ตอนเที่ยงเอาไก่ทอดมาให้ผมสามชุดนะเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวผมให้แฟนโอนเงินเข้าบัญชีให้นั่นนี่นู่นเดี๋ยวมันจะมีขบวนการครับนะคนที่เข้าไปข้างในคือต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่รู้จักใครเลยติดคุกครั้งแรกในชีวิตนะเข้าไปแบบเดอเดอดาดาไม่รู้จักใครเลยในแดนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสังคมมันจะพาคุณพัฒนาไปเองนะครับอยู่ไปไม่ถึงเดือนหรอกครับคุณจะเริ่มรู้จักเซ็นอาหารคุณจะเริ่มรู้จัก สั่งพ่อค้าพ่อค้าเดี๋ยวเอา พรุ่งนี้เอาก้อยมาให้ผมสักถุงนะเอาแบบขมๆนะพรุ่งนี้เอา พิซซ่ามาให้ผมสักถาดนะอ่าตอนเที่ยงผมจะเลี้ยงลูกน้องนั่นนี่นู่นเดี๋ยวมันจะมีขบวนการนะครับนะพัฒนาของมันไปเองนะไม่ต้องกังวลมีอย่างเดียวที่กังวลก็คือเราจะหาเงินส่งเขาทันไหมแค่นั้นเอง นะครับนะเพราะว่าข้างในเนี่ยเงินเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนมากนะครับ สั่งอะไรที่มันไม่ผิดกฎหมายนะครับสั่งของกินของใช้เนี่ยสั่งได้หมดนะครับนะ นะสั่งครีมสั่งเครื่องสำอางนะครับแฟนบางคนนี่เฮ้ย เรากินข้าวสั่งเรากินข้าวซื้อเรากินกับข้าวซื้อเราใช้ตังเปลืองตัวเองส่งตังให้หน่อยนะบางทีอาจจะเอาไปซื้อ เครื่องสำอางให้สาวสองอยู่ข้างในก็ได้นะครับนะอาจจะมีเมียอยู่ข้างในใช้เครื่องสำอางแพงๆนะครับครีมข้างในนี่ผมบอกเลยนะครับนะสั่งได้หมดจะเอายี่ห้อไหนนะครับแพงขนาดไหนมีให้นะครับนะนะครีมกันดงกันแดดครีมทาผิวน้ำหงน้ำหอมฉีดมานี่หอมฉุยนะครับนะผมบอกเลยนะครับมันเป็นลักษณะแบบนั้นดังนั้นนะครับที่เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนที่มีญาติพี่น้องอยู่ในเรือนจำนะครับเป็นกังวลว่าเฮ้ยญาติเราจะกินอาหารได้ไหมนะครับญาติเราจะกินอาหารแบบลำบากไหมไม่ต้องห่วงครับมีเงิน ก็มีกินครับนะคุณอยากกินอะไรเขาจัดให้ได้หมดนะครับนะสั่งไม่ได้แต่พวกแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์อย่างนี้นะครับหรือว่ายาเสพติดพวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเงี้ยนะจะเดินไปสั่งมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้าแบบว่าเอ้ยพรุ่งนี้ผมอยากกิน แปะซะปลาช่อนสักตัวเอาปลาช่อนตัวใหญ่เลยนะตัวเท่าไหร่ก็ว่ามาอ่าได้ไหมเดี๋ยวมีมาครับนะพรุ่งนี้แปะซะปลาช่อนมาหาคุณเลยพรุ่งนี้ผมอยากได้ ไอ้ต้มยำกุ้งแบบเอาแต่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลยนะนะเอาสัก เจ็ดแปด ตัวเนี่ยถุงนึงอ่ะเอาถุงใหญ่ๆมาเลยเดี๋ยวผมเลี้ยงคนในบ้านนะพอบ้านไปสั่งอย่างนี้ได้ไหมนะครับมาทันทีครับนะกุ้งแม่น้ำนะครับมาเลยครับนะ กิโลหกเจ็ดร้อยกิโลแปดเก้าร้อยมาให้ท่านทันทีครับนะมันมีหมดนะครับนะเค้กวันเกิดยังมีครับคิดดูว่าเค้กวันเกิดนี่มันคืออะไรที่แบบว่ายิ่ง วัดเลเวลได้เลยนะครับนะเค้กวันเกิดยังมีดังนั้นอาหารอย่างอื่นนะครับไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่มีกินนะครับนะห่วงอย่างเดียวครับคือคนข้างนอกจะหาเงินทันเขาใช้ไหมแค่นั้นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของอาหารการกินนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังไม่ได้บอกว่าข้างในดีหรือไม่ดีนะครับนะเพียงแต่บอกว่าสำหรับคนที่เป็นห่วงนะครับกลัวญาติอยู่แบบลำบากกลัวคนข้างในอยู่แบบลำบากไม่ต้องกลัวครับถ้าเรามีเงินเขามีชีวิตเหมือนกับเราข้างนอกเลยเพียงแต่ว่าเขาไม่มีอิสรภาพแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไม่มีผู้หญิง นะไม่มีอิสรภาพไม่มีผู้หญิงนะครับแต่อาหารการกินความเป็นอยู่ข้าวของเครื่องใช้เหมือนข้างนอกเป๊ะๆนะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวของอาหารการกินนะครับนะข้างในที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กังวลนะครับก็จะได้สบายใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ นะถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม